สอง Merry Christmas
อู้พี่น้องอู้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 
ทุกนาเลยครับ
แหม่ใคร้ล้างสวยนะไป
โอ
คนล่างยกโป้ให้เลย
ใครล้าง
ครับเฮ้ยออกแล้ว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 ตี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 ทั่วเอาสอมตีเอาสอมตี
ไหนดู
เฮ้ยเลือดอะไรวะ
นี่นี่
สวย
อู้ ออกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมครับพานนุกครับช่องพานนุกคนโคราชสาราครับผม วันนี้มาสูบบ่อหมื่นครับพี่น้อง ครับอุปกรณ์ครับ ทีมงานมาก่อนแล้วครับ มีคนมาด้วยครับวันนี้ แขกรับเชิญครับผม นี่พานไก่ครับผม ช่องไก่คนหากินครับ อะไรนะวิเลี้ยงงัวนี่นะ โอ้ เสบียงด้วยพี่น้อง ครับทีมงานเรามาก่อนครับครับบ่ออยู่นู่น ผมมารถขามไม่ได้ครับพี่น้อง เดินครับนี่ครับรถจอดอยู่หลังนึงครับ ดูพี่น้องรอดูปลากันครับ หมื่นนี่คือว่าได้สองบ่อได้พี่น้อง มีบ่อนี่ครับบ่อหนึ่ง แล้วก็บ่อข้างหลังนู้นอีกบ่อหนึ่งครับต้นไม้นู่นครับ สองบ่อ เขาบอกว่าเจ้าของบ่อว่ามีพ่อค้ามาให้ หมื่นห้าว่ะพี่น้อง แต่ที่นี่ว่าพอดีว่าเป็นญาติกันครับเลยขอ ลด ราคาลงมาว่ะ เอาพี่น้องเอาไปรอดูกันครับ ดูปลากัน เอาซอมมาให้พานไก่แทงมาไหลได้ครับ รอดูครับ ครับพี่น้องนะครับจ้างสูบก็สูบครับ พี่น้องเขารถไถ นี่ครับบ้านเขาเนี่ยครับรถไถ สูบ ครับพี่น้องเดี๋ยวพาลงมาดูปลาครับนี่ครับปลาเต็มเลยครับ ลงครับฝั่งชันครับ เราดูครับ ครับพี่น้องดูปลาครับ ครับทำกำไว้ครับ ปลาเต็มเลยครับส่วนมากจะเป็นปลาดุกพี่น้อง หนวดเต็มเลยครับ นี่ดูใกล้ๆพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ปลาดุกครับมีหนวดนี่ เนี่ยพี่น้องปลาดุกทั้งนั้นเลยครับ ดูครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด <laughs> ว้ามีแต่หนวดปลาดุก ครับพี่น้องมีแต่ปลาดุกเลยครับ โอ้ ว้าพี่น้อง เต็มเลยครับ ครับ
ไม่อยู่หรอก
เสร็จเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาดุก พี่น้องเราพาไปดูฝั่งนู้นครับ ครับ ครับพี่น้องให้พานไก่จับปลาครับ ไหนบอกจับได้เลยพานไก่บอกกลัวปลาดุกวะล่ะเท็ดเลย ดีนะเอาสวิงมาพี่น้องตัวช่วยครับ
ลูกน้องไม่ใช่ปลา
นี่โอ้ปลาช่อนนะโอ้จับปลาดุกมาไหน
โอ้โห
เนี่ยในพงในพง น้อง เฮ้โอ้เด็ดตัวเดียวอยู่เลย
นี่ในรูบอก
นี่นี่นี่จับมือเดียวดูเลยปลาดุกนี่เห็นหัว
โอ้โพงใหม่นี่อันนี้ อยู่ในโพรงใหม่
นี่พี่น้องปลาดุกนี่มือเดียวด้วยผ่าน
มัน
ผ่านไก่ เต็มมือเลย <laughs> มีแต่ปลาดุกพี่น้องเลย โอ้พี่น้องดูอยู่ในโพรงนี่ครับ ดูน้ำกระเพื่อมครับเนี่ย โอ้ไก่ จกละ
นี่รูนี่รูมัน
โอ้ ไก่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ยก
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่เร็ว ดูตัว ในโพรงในโพรงดู ฝั่งนี้ฝั่งนี้โพรงนี้จกไปจกไป
โอ้
<laughs> มีเดียวปลาดุก เอาเอาเอาดึงหางเอาเอา
กัดฟัน
เอา ครับ ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้ว
ต่างพี่น้องดูครับ ปลาดุกทั้งนั้นเลยครับ
เอ๊ะนั่น
โดนเลย
เห็นแล้ว
<laughs> ปลาไก่โดนแล้วพี่น้อง
แค่เขียวเลย
ไก่ฟังเลยฟังเลยฟังเลย รอยตีนข้างหลัง
แม่นี่ แมงปักเลย
แน่นคักเลยพี่น้องอุ้ย
โอ้
มีกล่องดำน้ำกี่คนมา
มีไหมล่ะ
เป็นโพรงครับนี่พี่น้องทั้งนี้ครับ
ลำเหนียวลำเหนียว
โอ้ยพี่น้องไม่มีอะไรเลยครับล้วนๆเลยครับปลาดุก
เฮ้ยออกมาได้เลย อุ้มหลุดด้วยนี่
โอ้พี่น้องดูหนูกับโพงไม้ครับเต็มเลยครับปลาดุกขึ้น เต็มเลยพี่น้อง ป๊าดมีแต่ปลาดุก ดูดูดูเอาพันไก่ จะตัวอะไร เขาโลอยู่นี่น่ะ ดังใหญ่ทุ่งกระเจียว เอาพี่น้อง เดี๋ยวช่วยกันจับปลาครับ เดี๋ยวรอดูเราจะแทงปลาไหลกับพานไก่ครับมารอดูตอนแทงปลาไหลกับพานไก่พี่น้องแต่ปลาดุกหลายจริงครับไม่จะกล้าเดินลงไปพี่น้องนะปลามันฝังลอยครับ ครับมีแต่ปลาดุกทั้งนั้นเลยครับ ไม่ใช่บัวเลี้ยงนะพี่น้องบัวธรรมชาติครับมีแต่ปลาดุกนาครับ ใช่ไหมพานไก่ปลาดุกนาล้วนๆเลยเนาะ
นะ
ดูพี่น้องดูตัวครับปลาดุกนาเลยเท่ครับ
ตัวแสบเลยดิ
จับตั้ง จับตั้งนานแต่สามตัว
ยาน
จับ อู้อู้อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ๋อจักตัวดูนี่นะพี่น้องรอชมอยู่เนี่ย แล้วผมจับมือเดี๋ยวโชว์อีก เอาเอาเอา
ลองส่งไว้ว้าวหน่อย อืมลึกด้วย
พี่น้องเลยมีแต่ปลาดุกครับเราต้องเอาสวิงแล้วพี่น้องทีนี้ ครับ
ยังเทรกเลย
โอ้หมุนขาวๆอ่ะยกขาขึ้นไงล่ะทีนี้ รู้พี่น้องมีแต่ปลาดุกครับ
โอ้ยยาวไหมวะ
เราเด็กนี่ ไงพันไก่
เป็นไงเรา
ครับพี่น้องเราไปพาไปดูแผนกขัดปลานะข้างบนครับนู่นครับมีแผนกขัดปลาครับ มาเป็นทีมงานครับ เราดูครับ ครับพี่น้อง ให้พี่แมนจับครับ แมน จับชูด้วยเออ โอ้ปลาสลิดแม่อย่างใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ช่อน เออ นี่ พันไก่เป็นไงครับ ครับพี่น้อง ยอดเลยครับ ครับ เออแม่ข้ามือโดเลย โอ้ เอาจับจับช่วยกันจับ หมูมีแต่ปลาดุก พี่น้องนี่ปลาสลิดครับ โอ้ยอย่าตี ยอมเข็ดจะขาพี่น้องดูเลย ไก่ แม่สลิด นะครับ โอ้ยหัวกะโหลก มีของรองตั้งหนึ่งไหมครับ
ยกไปลำตัวสาย
ครับพี่น้อง ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
ตัวนี้เนี่ยเคยปักมือ
โอ้ปลาดุกโอ้ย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  ต้องจับเบาๆนี่ ทำมันเบาๆ โอ้โอ้ย แม่นมีตัวช่วยเว้ยมีสวิงเนาะ
มันก็ไหลลงนะ วงเลย มันหายปวดเลยเนี่ยหลับไปแล้วลำเงีย
นักกว่าผึ่งว่าพัน
โอ้นะกลัว
เออ น้อง พี่น้อง เราจับตรงนี้แล้วเราไปขัดแยกปลาครับนี่ครับปลามันเป็นขี้โคลนเนาะไปล่างข้างบนครับ ล่างช่วยกันล่างครับเดี๋ยวเทใส่ทำบ่อนขังไว้ครับ แล้วขึ้นไปดูครับ นี่ครับพี่น้อง แผนกคัดแยก คัดแยกปลาครับ โอ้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 
ขัดกันตายวันนี้เขารีบ
น้องครับนี่ครับนี่ขังปลาดุก ทำมันออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันก็แห้งนี่เองจับเอาทีหลัง นี่ครับ อันนี้ขังปลาช่อนครับพี่น้อง ครับต้องทำที่ขังไว้อย่างนี้เลยครับ โอ้หนุ่มตัวใหญ่พี่น้อง ช่อนใหญ่ครับ เฮ้ย โอ้ ครับเนาะ
หมอ อ่าช้อนใส่นี่
ครับ
ปลาดุกเดี๋ยวเขาให้เขาลงไปใส่นะ
เดี๋ยวใส่สุถังก่อนปลาดุกแยกมาเดี๋ยวจะมาใส่นี่
ปลาดุก พี่น้อง ทีมงานมาเพิ่มแล้วครับ มาช่วยกันครับช่วยกันจับปลาครับ แล้วพาแทงปลาไหลกับพันไก่ครับ เราจะช่วยกันจับปลาครับเดี๋ยวจะไม่เซ็ตง่ายครับ
ตรงนี้
มารอดูครับ
แบกไปทางนี้นะของกันไม่ดี ไปเลยไปเลยกำนันก็ไป
ครับพี่น้องขนปลาขึ้นรถครับ
โอ้ยหนู หนู
โอ้
หนู
เอาของขึ้นไงเอาของขึ้นเออจะไม่ได้
อืม โอ้ยไปแล้ว โอ้ยถึงเลย
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆ
แต่มันแต่มันเดี๋ยวค่อยนั่นตามเอา
หนูมึงไปเอามันไปนู่นเลยเด้ นี่
มันยังเห็นหลังมันอยู่เลยนั่นน่ะ
ลองเอากูถังมันตรงนี้ดู
ครับพี่น้องนะจ๊ะมาปลาขึ้นรถครับ
มาอีกแล้วครับถุงนึงครับผมปลาดุกครับผม
ครับ นี่ เอาช่วยกัน โอ้โห
เนา
มันปิดไปแล้ว
ก็ไม่แก้เชือกเนาะมันจะเคยออกนี่
เดี๋ยวตีลงไปก่อนค่อยแกะ
โอ้ แก้แก้แก้
น้ำไปหน่อยคือมันหลายแล้วทีนี้
ไปเช็คใครนี่เนี่ย
แมนสละชีพ
โอ้ของข้านี่แหละ
เฮ้ยมันกระโดดไหมหรอ
ไม่โดดดอก
ปลาดุก
อันใหญ่นะเมื่อกี้
หนึ่ง สองวอลลี่คิดมาก
อู้พี่น้องอู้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  ครับถึงกับบ้านแล้วครับพี่น้อง
สดทุกตัว ขายไป ไอ้ไอ้หมูสดเราขายปลาดุกสด
ครับปลาดุกพี่น้อง
แล้ว
ปลาดุกยังไม่หมดครับเหลืออีกครับนี่พาไปดูครับ
ถุงที่สองยังเหลืออีกหนึ่งถุงครับ
เหลือถุงใหญ่เลยอันนี้ พาพี่น้องพาไปดูครับถุงใหญ่ครับ นี่พี่น้อง แม่สามสองอันนั้นสองถุงไว้นี่
มามามาใครหน้าตาดีลงมา
โอ้ยน้องนี่เด้อครับ แม่ครัว แม่ครัว ตัดออกครับช็อตนี้ นี่พี่น้องนี่ปลาดุกนี่ครับ ถังสองร้อยลิตรครับนี่ ถังใหญ่นี่ปลาหมูครับ โอ้พี่น้อง โอ้ครับ ใส่ปลาไปไว้นู่น ขั้น พี่น้องผ่านผลช่วยยกปลาครับ
ใส่ละคันไม่ไปเลยเดี๋ยวไปใส่ลงค่ะ เนี่ย คุยกันนุดามาหายาไหมนุดามาหายามา
พี่ระวังขานะพี่ปลาดุกนะ
อันนี้ช็อตติดตัดออกมา
มันไม่ไม่ตัดออกหรอก โอ้ยมันเป็นรอยนี่เว้ย เออ ใจมันลอยโลนี่ โอ้ พี่น้อง โอ้
ถึงตังไหมนะ
เอาปลาใส่ครับ นักขนา
ดูอีกถุงครับอันนี้กี่กิโลวะ
อืม ยี่สิบสามที
แม่ที่มีคนขัดยังไงนอนคันเดินออกเอ๊ะเก่งกว่าเขาจับอีกทีนี่ ยังเลยยังไม่ได้เลย
ยกขึ้น
ปลาดุกจริงๆครับไม่ใช่ปลาดุกเล่นๆ
บ่อปลาดุกไว้นี่ พี่น้องย้ำอีกทีนะครับเป็นปลาดุกนา
เป็นปลาธรรมชาติครับผม
เอาน้องเขาเดี๋ยว
ดุกนาเลยครับ
แหมใคร้ล้างสวยจะไป
โอ
คนล่างยกโป้ให้เลย
ใครล้างสวยจะไป
ถึงรถกลับบ้านครับพี่น้อง อย่าปลาดุกครับ
ออกมา
ครับพี่น้องเราเดินมาแทงปลาไหลรอบ่อนี่ครับ ทีมงานกำลังเก็บของอยู่นู่นครับนี่พานพลเดินตามมาแล้วครับ ลายไม่ลายไม่รู้แล้วพี่น้องนึกมานี่ โอ้ใหญ่ขึ้นกันทุกทีครับแบบสักหน่อย โอ้พี่น้อง
จนโผ
โอ้พี่น้อง
หมายถึงสูบไปเร็ว สูบเพิ่มนิดนึง
เดี๋ยวผมขอแทงปลาไหลแป๊บหนึ่ง
ครับพี่พี่น้องพาดูพันไก่แทงปลาไหล อ่ะหอย
ไหม
นี่ลูกนี้เถอะวันนี้
ไม่สิแทงไหล แทงไหลนะ
ครับพี่น้องให้พันไก่ แทงปลาไหลครับเฮ้ยออกแล้ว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  ออกแล้วตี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 ทั่วเอาสอมตีเอาสอมตี ถุงมาถุงมาถุงมา โอ้
ไหนดุง
เสียน
เสียน เสียนไหนอะ
เราจะนั่นกันดีนี่
เอา อะ
เอาไปชนนะเอาไปชนนะ คืองูนี่ ก็งูนี่เขาแทงยังไงกันเว้ย
ครับพี่น้องแล้วไล่แทงปลาไหลครับ ครับ แล้วไล่แทงกันเลย ไงพันเห็นนี่ยัง เห็นยังนี่ เห็นฟอดมันไหม เนี่ย แทงไหลต่ำมันไหม ครับพันไก่แทงไหลครับ ครับจะไล่ไล่ไปเรื่อยๆครับ เห็นครับ
ป๋าป๋าป๋า ไม่หน่อยอะไรมึง เนี่ยไปชนไหน
มึงจะไปยังไปชอน
ไอพี่นะโอ้
ครับพี่น้องปลาช่อนครับ
เยอะเยอะเยอะโอเคแก่งคิวป๋าเยอะเยอะเยอะไปแก่งคิวป๋า
ครับ
คิวมาไวนะ
บัวโอ๊ย
พี่น้องเราให้พานไก่
ได้
ไปชอน
ไปชนเกยแล้ว
เห็นอันชัวร์ๆครับเราจะเปิดให้ดูครับ
เกยตื้น ปลาอะไร
ครับพี่น้องปลาไหลมาสองตัวแล้วครับ
ปลาสลิด
ครับพี่น้องเดี๋ยวทำเวลาครับเดี๋ยวจะค่ำครับครับโบ ครับ กำลังสูบ ทำเวลาครับช่วยกันจับครับคือจะไม่ถ่ายรู้แล้วครับรอดูผลงานเลยเนาะครับ
ตายแล้ว
ดินถล่ม ถล่ม
หัวกะโหลก โอ้ยหัวกะโหลก
พันไก่กับพันนุก แทงปลาไหลริมฝั่งครับรอน้ำแห้งครับผม
ยังไงไม่อยู่แล้ว
เมื่อกี้ได้ไปตัวงามๆหลายตัวกับผมไปดูได้ในช่องชีวิตยังไงสายลูกทุ่งนะครับ
ช่องไก่คนหากินด้วยครับ ฝากละ
<laughs> โฆษณาช่องตัวเองซะเลย
ไม่มีอะไรกิน
<laughs> เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปครับ จะมีใหญ่ๆอีกไหม
ตะแคงหลัดจน
พันนุกเห็นรูครับตรงนี้ ชัวร์ป่ะเรา ไปดูดู <laughs>
เฮ้ยเลือดอะไรวะ
โอ้โห ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมเอ้า
แทงให้ดูเลย
แทงโดนแล้วมันขาด
เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ไก่
โอ้ยย้อนก็ไม่พ้น
แทงโดนแล้วแต่มันขาดไหลแทงหาอยู่
โอ้โยนเป็น
ตายจุ่มเงียบโอ้
เรียบร้อยครับผม
ได้อีกแล้วหนึ่งตัว
ตาจุ่มเงียบนี่เลือดมัน
ไหน
นี่
ไปไปไป
กำลังชุดน้ำขึ้นอีกนิดนึงครับผมก็ได้จับ
เอ็งไม่เอาไปตกหนักเลยเดี๋ยวนาย
แทงปลาไหลริมฝั่งรอครับ
วิ่งไปดู
เราไปหาหมูมันดิ
ตาเข้าสโลงแล้วนั่น
เนี่ยหาหมูมันเดียว
หาหมูกันเนี่ย
ไปโดน
โดนไหมโดนไหมโดนไหม รุ่นปลาไหลก่อนครับผม
เออเออขยับดูข้างบนเนาะเอา
ใครเนี่ย เดี๋ยวไปคนละชิ้นดีกว่า
โดนแล้วเนี่ย โดนยัง ว้าวขึ้นนี้นี้ขึ้นสูงจริงเลย
ขึ้นสูง
ไม่หน้ามันเต็มบ่อไงแล้วมันก็ ทำมือลง
เสียวฟันไก่แทงในโปรตีนเด้
ขึ้นนู่นแหละร่างกาย
ขึ้นบนแหละ
ลงยัง ลงยัง ลงยัง
รอตีเนี่ย อืมอืมอืมโดนละ ลงแล้วลงแล้ว
นุกหาใหม่ไว้ตรงนี้ป่ะนุก
ออกแล้ว
ไปแล้ว
ทันทันทัน ไม่
เยอะนะ
ไม่รอดมือพรานหรอกนี
แหก่ถุง
โยนไปเลยครับ
จับหัว
นี่ครับมีแต่ปลาไหลเลยครับ
ไม่ไปไงไปถึง
ช่วงนี้เอาปลาไหลก่อน
ก็รู้เนี่ย
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อืมปลาไหลชุมครับ
อะไรจริง อะไรไรจริงเหรอ
โอ้บ้านนี้ปลาไหลชุมครับผม อำเภอประทายครับบ้านบ้านสนวนนี่จ้ะ
สนวนสนวน
ฉนวนสนวนฉนวน ฉนวนกันไฟอ่ะนะ
ใช่ผม
เนี่ยตัวตัวมาว่า จับอย่างเออจับติด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีแค่นี้นะ
ปลารดก็มีครับบอนี่ปลารดตัวงามๆหืม
อันทน เอามีแค่
รูเนี่ยโอ้พานุกบอกว่าเห็นรูอีกแล้วครับ
ไฟออกแทงปุ๊บผู้หญิงไฟออก
ปลารดก็มีครับ
เดี๋ยว
ใส่ผุนะ
เอาทีละตัว เมื่อยขาเหรอ
ไหนก็ปลาไหลก็ได้ปลาไหล
เนี่ยในกัน ในกันมา
เห็นหนัก แทงหลักก็คือที่กล้วยตามทำไมล่ะ แทงหลักเป็นไง ต้องหน่อยเถอะเว้ย
ต้องไปหิวน้ำตาหนุ่นเดี๋ยวมาใส่
แทงโดนไปเดี๋ยวมัน
เอาช่วยกันแท่งเอาเอา
เอามาตั้งข้างบน เดี๋ยวจะได้ขึ้นรถง่ายๆนะถอยรถถ่ายมาที่ไหน เอาเดินนี้เดี๋ยวจะไปเอาตักน้ำมาใส่ถังไว้ก่อน
เออซ้อมเดินซ้อมเดินซ้อมเดิน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว สองเดือนนี้แล้วครับ โอ้โหระวังครับจะตกบ่อ <laughs> คนรุ่นจะตกบ่อเทียนนะบัดนี้
เฮ้ยเดินเดินเดินใหญ่เลยอ๋อสองพิษเหรอ
โอ้นั่นน่ะคนรุ่นจะตกบ่ออย่างนี้
สวยตัวสวยตัวสวย ตัวสวยตัวสวย
โอ้
น้อง หานไก่สุดยอดเลยครับ
สวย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 
ตัวสวยตัวสวย
สวยใหญ่
โอ้
โอ้
ขายต่อขายต่อซ้อมซ้อมขายต่อเร็ว
สวยงามสวยงาม
ทำไม
สมานนี่นี่
คนละตัวมั้ง
โอ้ขายเท่าไรบ้านไก่เผื่อ เอฟ ซี สั่งซื้อนี่ กล้าขายจริงๆไหมน่ะ
ประมูลมาครับประมูลมา
<laughs> หาต่อกับผม โอ้มีหอดปลารดกับผม โอ้กำลังทอดเลย <laughs> เอาตกกันมาตัวเออ
โอ้ ยพานมุกพานมุก
<laughs> ปลารดครับผม หมดพื้นที่แทงแล้วครับผมตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันแล้ว ก็รอจับปลาครับที่นี่
โอ้
สิบโลติดลม <laughs>
พี่น้องผลงานครับ
หมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
มา หล่นกระบะไว้
กับรุ่น
นี้ปลาดุกล้วนๆพี่น้อง
ปลาช่อนสองคัน
ปลาช่อนใส่สองคันครับ คันนึงคันนึง ใส่โค้งได้พี่น้องเอ้ย ปลาดา โอ้ ครับมองไม่เห็นครับ ใส่โค้งเลย
จับทางซ้ายไป
มีแต่ปลาดุกพี่น้อง ครับ เต็มรถเลยครับ พี่น้อง เราเดินทางกลับแล้วครับ นี่ก็สี่โมงห้าโมงเย็นแล้วครับ จับตั้งแต่ เอ็งมาถึงแต่จะโมงเจ็ดโมง จับแต่เจ็ดโมงฝัดห้าโมงเย็น ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ